สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องของ ไตรภูมิพระร่วงนะครับ เป็นวรรณคดีเรื่องแรกนะครับ ที่เราในชั้นม.6 แล้วเนี่ยเราจะเรียนเรื่องนี้ก่อนนะครับ ไตรภูมิพระร่วงเนี่ยนะครับเป็นวรรณคดีในสมัยของ ในยุคของกรุงสุโขทัยนะครับ ยุคสุโขทัย ก็ไตรภูมิพระร่วงเนี่ย ตอนที่เราเรียนนะครับ มันจะเป็นตอนที่เรียกว่ามนุสภูมินะครับ ก็คือเรื่องของโลกมนุษย์เรานี่แหละนะครับ ต่อไปนะครับไตรภูมิพระร่วงเนี่ยนะครับ ก็เป็นวรรณคดีที่ผู้แต่งนะครับ ก็คือ ผู้ที่ทรงพระราชนิพนธ์นะครับ ก็คือพญาลิไทยนะครับ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ท่านนี้คือใครนะครับ ก็คือเป็นพระราชนดาหรือเป็นหลานนะครับ เป็นนดาเป็นหลานของพ่อขุนรามคำแหงนั่นเองนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเรื่องของไตรภูมิพระร่วงนะครับไตรภูมิพระร่วงตอนที่เราเรียนก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเรื่องของตอนมนุสภูมินั่นเองนะครับไตรภูมิพระร่วงคืออะไรไตรตัวนี้ครับมันแปลว่าเลข3นะครับ ภูมิก็คือสถานที่อยู่ที่มีที่อยู่นะครับ เพราะนั้นที่อยู่ทั้ง3อันเนี่ยก็คือได้แก่อะไรบ้างนะครับ แต่นะครับมันจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือที่มีชื่อเรียกว่าเตภูมิกถานะครับ เตภูมิกถานะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เป็นเรื่องราวของ3โลกนะครับ3โลกหรือ3ภูมินั่นเองได้แก่อะไรบ้างนะครับได้แก่อะไรบ้างมาดูกันนะครับอันแรกครับก็คือกามภูมินะครับกามภูมิ อันที่2ก็คือรูปภูมินะครับอันที่3ก็คือ อรูปภูมิทีนี้ ครูจะบอกก่อนว่าแต่ละภูมิเนี่ยนะครับอย่างอันแรกเลยกามภูมิ กามภูมิก็คือเป็นดินแดนที่ยังหลงอยู่ในกามอยู่นะครับก็จะมีอะไรล่ะก็คือพูดถึงนรกก่อน นรกก็จะมีอะไรครับมีเปรต อสุรกาย เดรัจฉาน นะครับ สัตว์นรก นะครับ เปรตอสุรกายเดรัจฉานแล้วก็สัตว์นรกนะครับขึ้นไปข้างบนก็ยังเป็นกามอยู่ก็คือมนุษย์ ภูมิ ขึ้นไปข้างบนก็คือเป็นสวรรค์นะครับเป็นสวรรค์ทั้ง6ชั้น ฉะนั้นถ้าเหลือเรานับนะครับสวรรค์มี6มนุษย์มี1ข้างล่างมีเท่าไหร่ครับ เปรตอสุรกายเดรัจฉานแล้วก็สัตว์นรกตรงนี้มีเท่าไหร่ครับมี4นะครับเพราะนั้น6 1 4ก็เป็น11นะครับ11ต่อไปนะครับ ต่อไป โลกของผู้ที่ยังติดอยู่ในกามกิเลสทั้ง2แดนเนี่ยเมื่อกี้ที่เราพูดถึงก็คือมีอะไรบ้างล่ะมีทั้งหมด11ชั้นใช่ไหมครับก็คือ เขาก็แบ่งออกเป็นอีก2แดนที่เราพูดกันเมื่อกี้นะครับก็คือของเราแบ่งเมื่อกี้เป็นเท่าไหร่ครับก็คือพูดถึงสวรรค์นะครับสวรรค์อยู่มีมนุษย์แล้วก็มีข้างล่างอีกนะครับแต่เขาแบ่งเป็นดินแดนแห่งสุคติภูมิก็คือมีมนุษย์แล้วก็สวรรค์นะครับพูดถึงสวรรค์ก็คือมีอะไรอ่ะก็คือสวรรค์มีทั้งหมด6ชั้น6ชั้นก็คือตัวฉอฉิงตัวเดียวนะครับแปลว่าเลข6นะครับสวรรค์6ชั้นมีอะไรบ้างครับก็คือมีจตุมหาราชิกาหรือจตุมหาราชิกหรือเราจะเรียกว่าเป็นจตุมหาราชิกาภูมิก็ได้นะครับสวรรค์ชั้นที่2เรียกว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับสวรรค์ชั้นที่3เรียกว่าสวรรค์ชั้นยามานะครับต่อไปครับชั้นที่4คือสวรรค์ชั้นดุสิตนะครับแล้วชั้นที่5ก็คือสวรรค์ชั้นนิมมานนอดี สวรรค์ชั้นที่6นะครับชั้นสุดท้ายนะครับไม่มีสวรรค์ชั้นที่7นะครับ เรียกว่าปรนิมมิตวสวัสดีหรือบางเล่มนะครับเราอาจจะเห็นคำว่าสวัสดีข้างหลังเป็นสวัสตีก็ได้นะครับ ต่อไปครับอันที่2เรียกว่าอบายภูมิหรือดินแดนที่เรียกว่าทุคติภูมิทุคติครับก็คือเป็นดินแดนที่อยู่แล้วไม่มีความสุขเลยนะครับมีแต่ความทุกข์ก็คือดินแดนแห่งอบายภูมินะครับได้แก่อะไรบ้างล่ะก็คือมีนรกมีเดรัจฉานนะครับมีเปรตมีอสุรกายนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับต่อไปดินแดนแห่งรูปภูมิครับดินแดนรูปภูมิก็คือเป็นดินแดนที่อยู่ต่อจากสวรรค์ทั้ง6ชั้นนะครับเป็นดินแดนของพรหมที่มีรูปนะครับดินแดนแห่งพรหมที่มีรูปเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด16ภพภูมินะครับหรือ16อันนั่นแหละ16ชั้นนั่นแหละนะครับ ต่อไปครับดินแดนแห่งอรูปภูมินะครับดินแดนแห่งอรูปภูมิเป็นดินแดนของ พรหมที่ไม่มีรูปจะมีอยู่ทั้งหมดแค่4ครับนี่ครับดินแดนรูปภูมิจะมีเพียงแค่4ภพภูมิเท่านั้นหรือ4ชั้นเท่านั้นนะครับต่อไปนะครับไตรภูมิพระร่วงเนี่ยสอนเรื่องของอะไรนะครับจะสอนเรื่องนี้ครับก็คือเป็นความเปลี่ยน แปลของสรรพสิ่งนะครับ แปลเปลี่ยนไปนะครับของสรรพสิ่งที่เรียกว่าอนิจจลักษณะนั่นเองนะครับต่อไปครับมนุษยภูมิคืออะไรมนุษยภูมิก็คือเป็นการกำเนิดของมนุษย์ก็คือในความเชื่อนะครับเขาจะเปรียบเทียบ ไม่ใช่ว่าเปรียบเทียบครับคือ เราลองมาดูว่าถ้าหากว่าดินแดนมนุษยภูมิหรือการเกิดของมนุษย์ในยุคของพญาลิไทยก็คือในสมัยของกรุงสุโขทัยเนี่ย แล้วเราลองเอามาเปรียบเทียบกับของเรานะปัจจุบันนะครับว่าในวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่มีการอัลตราซาวด์เข้าไปข้างในแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่อยู่ในท้องของแม่เนี่ยนะครับกับที่อยู่ในหนังสือเรื่องของไตรภูมิพระร่วงเนี่ยมันจะมีความเหมือนหรือความแตกต่างแค่ไหนนะครับแต่มันโคตรมหัศจรรย์เลยที่ มันกลับคล้ายคลึงกันแต่ชื่อเรียกอาจจะต่างกันออกไปนะครับมาดูก่อนดีกว่านะครับดินแดนมนุษยภูมิเนี่ยนะครับมันจะเริ่มต้นที่ตรงไหนนะครับก็คือเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเขาจะพูดถึงว่ามนุษย์เราหรือเด็กตัวเล็กๆที่เกิดขึ้นเริ่มต้นจากการปฏิสนธิในครรภ์มารดาเนี่ยครับเริ่มต้นจากการที่เป็นเพียงแค่กะละหรือกะละละนะครับที่ วิทยาศาสตร์เราจะพูดถึงความเป็นเซลล์ที่เป็นเล็กๆนะครับเป็นเซลล์ขนาดเล็กเลย นะครับก็มีการวิวัฒนาการขึ้นมานะครับมนุษย์เนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเป็นชายก็ดีเป็นหญิงก็ดีเนี่ยเกิดมาอาทินะครับเกิดขึ้นโดยกันละนะครับพัฒนาขึ้น7วันแต่ละวันคือ ขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับก็คือจะเป็นอัมพุทธะนะครับจากกันละเป็นอัมพุทธะอัมพุทธะคือเขาบอกว่าเป็นเหมือนกับน้ำล้างเนื้อนะครับจากเล็กๆนะครับเป็นน้ำล้างเนื้อนะครับอีก7วันก็เป็นเหมือนกับตะกั่วที่เชื่อมอยู่ในหม้อที่เรียกว่าเปสินะครับที่เรียกว่าเปสิต่อไปนะครับจากเปสิเนี่ยนะครับก็เป็นคณะคณะก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนก้อนไข่ไก่นะครับจากนั้นนะครับก็พัฒนาไปอีก7วันครับ7วันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นตุ่มขึ้นจากก้อนไข่ไก่ก็คือเป็นเหมือนกับหูดขึ้นที่เขาเรียกว่าเบญจสาขาหูดนะครับซึ่งคำว่าเบญหรือตัวนี้นะครับเบญตัวนี้แปลว่าเลข5เพราะฉะนั้นจะมีตุ่มหรือหูดขึ้นทั้งหมด5กิ่งนะครับ ก็คือว่าหูด5กิ่งเนี่ยมันจะพัฒนาเป็นอะไรก็คือพัฒนาเป็นแขน2ขา2หัว1นะครับก็คือจากเบญจสาขาหูดก็คือเป็นมือ2เป็นขา2เป็นหัว1นั่นเองนะครับ มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับนะครับก็คือจาก7วันจากเมื่อกี้ก็อย่าลืมนะครับว่าการพัฒนาของมนุษย์ที่อยู่ในเรื่องของไตรภูมิร่วงจะมีการพัฒนาครั้งละ7วันนะครับ7วันไปเบื้องหน้านั้นทุกวันเป็นฝ่ามือเป็นนิ้วมือเป็นตีนนะครับก็คือเป็น มนุษย์ขึ้นมาแล้วนะครับจากนั้นครับ ก็เป็นเด็กขึ้นมานะครับเป็นเด็กขึ้นมาก็คือ ครบนะครับ42ก็จะเป็นขนเป็นเล็บเท้าเป็นเล็บมือนะครับเป็นอวัยวะที่พร้อมที่จะเป็นมนุษย์ขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับต่อไปครับต่อไปนะครับ ก็วิวัฒนาการอีกนะครับเขาก็พูดเหมือนกับว่า มนุษย์เนี่ยนั่งอยู่กลางท้องแม่นั้นค่อนข้างที่จะลำบากลำบนเจ็บเนื้อเจ็บตนนะครับเจ็บเนื้อเจ็บตน เป็นอะไรบ้างอะนะครับเป็นอะไรบ้างก็คือเอาหลังเนี่ยมาต่อกับท้องแม่ก็คือการเอาหลังมาต่อหลังท้องแม่ก็คือ นั่งหันหน้าคือแม่หันหน้าไปทางนี้ครับแล้วก็ส่วนลูกก็จะหันหน้ากลับมาก็คือท้องของลูกอะครับจะต่อหลังท้องก็คือตรงเนี้ยก็คือลูกจะหันหน้าเข้าชนกับแม่พอดีก็คือหลังต่อหลังท้องของแม่นะครับมาดูวิวัฒนาการกันต่อไปครับ นี่คือกุมารนั่งในท้องแม่นะเขาจะพยายามที่จะว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากๆนะครับบอกว่ามันเหม็นมันชื้นมันเหม็นกลิ่นตืดและก็เอือนประมาณ80ข้อก็คือเอือนก็คือพยาธินะครับเหมือนกับเขากำลังพยายามบอกว่าในท้องของแม่เนี่ยเต็มไปด้วยพยาธิเต็มไปหมดเลยนะครับ เหนียวข้นเราต้องอยู่ในนั้นเราคิดว่าเราอยู่ตรงนั้นแล้วเรามีความสุขหรือเปล่านะครับแต่ในเนี้ยเขาบอกว่าไม่มีความสุขเลยนะครับเราจะทรมานมากนะครับ นะครับตรงนี้คือเป็นพูดถึงเรื่องของเด็กนะครับเราก็ มาดูต่อนะครับเขาบอกว่าตรงเนี้ยก็คือสายสะดือเห็นไหมครับเนี่ยเป็นสายสะดือนะครับตรงเนี้ยนะครับสายสะดือ บอกว่า อันว่าสายสะดือแห่งกุมารนะกวงดังสายก้านบัวอันมีชื่อว่าอุบลนะครับจะงอยสะดือนั้นกลวงไปติดหลังท้องของแม่นะครับแล้วก็บอกต่อว่าไงอีกครับเขาบอกต่อบอกว่า เด็กดูน่ารักเลยนะครับ นะ ประมาณเดือนที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยนะครับก็บอกว่าข้าวนะครับแล้วก็อาหารที่แม่กินทุกอย่างเนี่ยนะครับก็จะโอชารสเป็นน้ำชุ่มๆเข้าไปในสะดือนะครับหรือไปในสายดือนะครับเขาใช้คำว่าไส้ดือนะครับเข้าไปในท้องกุมารทุกอย่างเลยสน่อยสน่อยก็คือเป็นแบบเหมือนกับเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับแล้วเด็กก็จะได้กินในทุกวันเหมือนที่แม่กินเลยนะครับต่อไปนะครับ กุมารเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่าหลังของกุมารเนี่ย จะต่อกับหลังท้องของแม่ตรงนี้ก็คือแนวของท้องของแม่นะครับแปลว่าแม่จะหันหน้าไปทางนี้เด็กก็หันหน้าก็คืออย่างที่บอกว่าเด็กกับแม่หันหน้าชนกันนะครับตรงนี้คือเรียกว่าหลังท้องของแม่ นะครับแล้วของแม่นะครับ ต่อไปนั่งยองๆอยู่กำมือไม่ได้แบมือสักครั้งอะไรเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่ไตรภูมิพระร่วงเขาบอกนะครับ เห็นไหมครับว่าการอยู่ในท้องเนี่ยจะค่อนข้างที่จะลำบากลำบนมากๆนะครับกุมารนั้นอยู่ในท้องแม่บ่ห่อนจะได้หายใจก็คือไม่ได้หายใจเลยเข้าออกไม่ได้หายใจไม่ได้เหยียดตีนเหยียดมือเหมือนกับเราทุกคนนะเขาอยู่ในนี้ค่อนข้างลำบาก เด็กอยู่ในท้องมันจะเหยียดตีนเหยียดมือแบมือ ได้ยังไงอ่ะ นะครับ ก็บอกอีกนะครับทีนี้เขาก็บอกอีกบอกว่า ถ้าหากว่าก่อนที่เด็กจะคลอดเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเห็นหัวเด็กไหมครับนี่คือหัวเด็ก หัวเด็กอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือตัวนะครับนี่คือตัวนะครับ คือก่อนที่จะคลอดเนี่ยจะมีลม ชนิดหนึ่งที่มาพัดเข้าไปในท้องของแม่เพื่อที่จะให้หัวของทารกเนี่ยมันกลับหัวลงสู่ที่ออกนะครับที่จะออกก็คือลมนั้นเรียกว่าลมกำชวาดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผู้ใดนะครับที่อยู่ในท้องแม่แล้วคลอดตอน6เดือนเนี่ยเขาบอกว่า บ่ห่อนจะได้สภาพก็คือไม่รอดนะครับไม่มีใครรอดเลยนะครับ คนที่อยู่ในท้อง6เดือนเนี่ยง่ายๆคือตายหมดนะครับ6เดือนแล้วก็คลอดน่ะตายหมด7เดือนเขาบอกว่า7เดือนเนี่ยจะ6เดือนจะตาย7เดือนก็คือบางคนรอดแต่รอดก็คือไม่แข็งแรงเพราะน่าจะให้แข็งแรงก็คือควรจะเป็น8เดือน9เดือนขึ้นไปนะครับบางคนอยู่ในท้องแม่ถึง12เดือนนะครับ อยู่นานมากขี้เกียจคลอดขนาดนั้นเลยเหรอนะครับเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อกี้ที่ครูบอกว่า ลมกำชวาดมันจะพัดให้หัวเด็กผู้น้อยเนี่ยก็คือลงต่ำลงสู่ที่แคบแล้วก็แอ่นยันนั่นแหละคือแคบมากเราออกมามันจะลำบากมันเหมือนกับ เขาอธิบายแม้กระทั่งว่ามันเหมือนกับเราก่อนเราจะออกอ่ะมันเหมือนกับมีช้าง สารที่มีกำลังแบบเยอะมากมาดึงเราออกนะช่องน้อยๆเล็กๆอันนั้นนะครับมันจะทำให้เราเจ็บแล้วก็ปวดร่างกายเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าออกจากท้องแม่ครับ เมื่อไหร่เด็กคนนั้นก็จะ รู้จักคำว่าหายใจนั่นเองนะครับ วรรณคดีจะพยายามพูดถึงตัวของความลำบากของ การเกิดมาเป็นมนุษย์การอยู่ในท้องแม่ก็เริ่มต้นความลำบากละนะครับ มาดูต่อนะครับเขาบอกยังไงอีกในเรื่องเขาบอกว่า ใครก็ตามที่เกิดมาจากสวรรค์ เกิดมาเนี่ยเขาจะนึกถึงความอยู่เย็นเป็นสุขตอนที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยก็จะหัวเราะมันมีเด็กที่ไหนบนโลกที่เกิดมาแล้วหัวเราะก่อนมันก็ต้องร้องไห้ก่อนพอหมอมาทำยังไงหมอมันก็ดึงขาเราขึ้นแล้วก็ตบก้นเรา มันจะบ้าบอหรือเปล่าถ้าเกิดว่าอยู่ปุ๊บเราโดนตบโดนตีแล้วเราจะหัวเราะมันก็ต้องทำไมครับร้องไห้เขาบอกว่าเด็กคนไหนที่เกิดมาแล้วมาจากนรกเนี่ยจะนึกถึงความเดือดร้อนนะครับเดือดร้อนตอนที่มันอยู่ในนรกนะครับไม่ว่าจะเป็นเปรตก็ดีนะครับออกมาเด็กมันก็จะร้องไห้ก่อนแน่นอนนะครับ ผมก็ร้องไห้เพราะผมก็ต้องมาจากแบบเปรตไม่นรกแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ คือ น่าสังเกตไหมครับว่าเรื่องราว ของในสมัยของสุโขทัยเองนะครับมาจนถึงเรื่องราวในสมัยของปัจจุบันที่มันมีเทคโนโลยีที่มันก้าวไกลไปแล้วเนี่ย วิวัฒนาการของทารกที่อยู่ในครรภ์ กับพญาลิไทที่ไม่มีความรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์เลยสามารถที่จะแต่งเนื้อหาของเรื่องของไตรภูมิร่วงตอนมนุษยภูมิเนี่ยได้คล้องได้ ผนวกกับในปัจจุบันได้ค่อนข้างที่จะเกือบ 100% นะครับ เรื่องราวของไตรภูมิร่วงเนี่ยนะครับจะพูดถึงเรื่องราวของ3โลกก็คือ กามภูมิรูปภูมิแล้วก็อรูปภูมินะครับพูดถึงโทษของโลกทั้ง3นะครับ มันมีการแปลเปลี่ยนไม่แน่นอนนั่นก็คือที่เรียกว่านิจจลักษณะนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราหลุดพ้นจากรูปภูมิอรูปภูมิไปข้างบนที่เรียกว่าโลกุตตรภูมินั่นเองนะครับก็คือที่เราเรียกกันอยู่ติดปากติดหูเราได้ยินกันบ่อยๆก็คือคำว่านิพพานนั่นเองนะครับ เป็นความเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมครับนะครับนี่คือเรื่องราวของไตรภูมิลองย้อนกลับไปดูในสไลด์นะครับว่า พวกนี้ มันสอนในเรื่องของอะไรนะครับอีกอันนึงนะครับก็คือจะบอกว่าในไตรภูมิร่วงเนี่ยจะมีเรื่องราวของการเปรียบเทียบที่เรียกว่าอุปมาโวหารค่อนข้างเยอะนะครับมีคำว่าดุจ มีคำว่าดังมีคำว่าประหนึ่งซึ่งแปลว่าเหมือนนะครับ ถ้าในวันนี้เรื่องไหนที่มีการเปรียบเทียบเหมือนเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นอุปมาโวหาร นะครับต่อไปนะครับอันนี้คือตัวของการสรุป ในแต่ละขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างนะครับได้แก่มีกันละเป็นอัมพุทธะที่เรียกว่าเป็นน้ำล้างเนื้อนะครับกันละคือยังไงนะครับขนาดของเศษ1ส่วน256ของเส้นผม มันเล็กไปไหมอ่ะนะครับเปสีเป็นชิ้นเนื้อเป็นคณะเป็นเบญจสาขาหูดนะครับจำไอ้ตัวนี้ให้ดีนะครับจำตัวนี้ให้ดีนะครับตัวนี้นะครับมา ตัวนี้ให้ดี นะครับ ต่อไปนะครับต่อไป6 เดือนเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าจะไม่รอดก็คือบอห่อนจะรอดสักคาบก็คือ7 เดือนคลอดแต่ทำไมครับไม่แข็งแรงนะครับ6 เดือนไม่รอด7 เดือนไม่แข็งแรงนะครับเด็กที่มาจากสวรรค์นะครับตัวของเขาจะเย็นและออกมาจะหัวเราะเด็กที่มาจากนรกตัวของเขาจะร้อนออกมาจะร้องไห้ นะครับต่อไปลมกำชวาตเป็นลมที่พัดให้หัวเด็กกลับเพื่อที่จะสู่ที่จะออกนะครับในไตรภูมิพระร่วงจะพูดถึงการหรือเวลาทิ้งไว้นะครับเวลาทั้ง3คืออะไรบ้าง เวลาทั้ง3ในไตรภูมิพระร่วงได้แก่การ1การ2และก็การที่3การ1ก็คือปฏิสนธิขึ้นในท้องแม่นั่นคือการที่1ครับการที่2คืออยู่ในท้องแม่นะครับเราใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะครับการที่3ก็คือเราออกจากท้องแม่ นะครับก็คือนั่นคือการที่3คนธรรมดาทั่วไป จะไม่รู้เลยว่าการ1การ2การ3ของเราเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่ใช่คนธรรมดาก็คือเป็นปัจเจกโพธิเจ้าพระอรหันต์ขีณาสพเจ้าหรือพระอัครสาวกเจ้า สองการแรก จะรู้ตัวและจำได้แล้วจะมาลืมการที่3การที่1 2 3คนทั่วไปไม่รู้ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกกลุ่มขององค์พระอรหันต์1 2จะรู้3จะไม่รู้นั่นเองนะครับ คำว่าควรอิ่มสงสารแลนะครับในเรื่องของไตรภูมิพระร่วงจะจบด้วยคำคำนี้หรือประโยคนี้นะครับว่าควรอิ่มสงสารแล มันหมายความว่าเกิดเป็นคนควรใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะครับ โอเคนะครับในนี้พูดถึงอุปมาโวหารที่อยู่ในเรื่องของไตรภูมิพระร่วงตอนมนุสภูมิลอง กด stop แล้ว ก็เอามาอ่านดูว่ามันเป็นอะไรนะครับเช่นดูนะครับมีคำว่าดุจดังนะครับมีคำว่าดุจดังดังเนี่ยนะครับพวกนี้ครับเขาจะเรียกว่าเป็น โวหารที่เรียกว่า อะไรนะครับอุปมา โวหาร นะครับ คาดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะ มีความเข้าใจในเรื่องของไตรภูมิพระร่วงนะครับ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวถ้าหากว่ามีคำถามในเรื่องของ ไตรภูมิพระร่วงในเรื่องไหนนะครับอยากให้ครูพูดถึงเรื่องไหนเนี่ยลองบอกกันเข้ามานะครับเดี๋ยวครูจะมาพูดให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย